ของเหลวอันทรงคุณค่าที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากมายที่คนเรารู้จักและดื่มมันมาเป็นเวลานานหลายพันปีมาแล้ว แม้ว่ามนุษย์จะบริโภคนมมาเป็นเวลานับพันปีแต่มนุษย์กลับไม่สามารถดื่มนมหรือบริโภคนมได้เหมือนกันหมดทุกคน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ แลคโตสสารประกอบที่อยู่ในนมที่มาจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด เอนไซม์อย่างแลคเทสหรือบีตากาแลคโทซิเดสมีหน้าที่ย่อยนม บางคนที่เลิกดื่มนมมาเป็นเวลานานเอนไซม์นี้จะหายไป ซึ่งหากกลับมาดื่มจะไม่สามารถย่อยแลคโตสได้จึงเกิดอาการท้องเสีย แต่บางคนก็ไม่สามารถย่อยแลคโตสได้เลย ดังนั้นนมที่ได้จากแหล่งอื่นจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ลูกชายแพ้นมวัว และในตลาดตอนนั้นเนี่ยไม่มีนมทดแทนอย่างอื่นสักเท่าไหร่ยกเว้นถั่วเหลือง ก็คุยกับนักวิชาการที่คลุกคลีกับงา แล้วก็ทำงานให้กับที่โรงงานอยู่ว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมถ้าเราทำเป็นน้ำนมงาได้ไหม เราก็เลยมาเริ่มมาแบบตั้งโจทย์ แล้วก็คุยกัน ก็เลยลองหาความเป็นไปได้ว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ไหม เพราะปกติแล้วเวลาเราบดงาหรือบีบงาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นน้ำมันงา นั่นคือ product ที่ส่วนใหญ่ทั่วไป สี่พัน ปีเรากินมาแบบนี้ ก็คือเอางาไปบีบ แล้วก็จะได้เป็นน้ำมันงาออกมา
ธัญพืชสามารถนำมาสกัดเพื่อดื่มแทนนม แถมยังให้รสชาติที่อร่อย และยังได้รับความนิยมนับเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่แพ้นมวัว
ทำไมแอลมอนด์มีนม ทำไมพืชอื่นถึงมีนม แต่พืชอื่นเนี่ยเขาเป็น base คาร์โบไฮเดรต มันเลยออกมาเป็นน้ำสีขาวๆได้ นั่นคือความยาก นั่นคือโนว์ฮาวของเราที่พยายามจะเปลี่ยน oil base เนี่ยให้เป็นนม
งาจัดได้ว่าเป็นพืชน้ำมัน และเรารู้จักและใช้น้ำมันงามาเป็นเวลานานแสนนาน และน้ำมันงานั้นมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากๆอีกด้วย สิ่งที่ท้าทายที่สุดคือการทำอย่างไรให้พืชน้ำมันกลายมาเป็นเครื่องดื่มที่เรียกว่านม กลุ่มคนที่รักสุขภาพต่างรู้ดีกันว่า งาเป็นหนึ่งในซุปเปอร์ฟู้ด เพราะโดยส่วนประกอบในแต่ละเมล็ดของงานั้น นอกจากน้ำมันแล้ว ยังมีสารอีกตัวที่เป็นตัวเด่นนั่นคือเซซามีน
จริงๆงาเนี่ยมีเป็นพืชที่มีโปรตีนเยอะ แต่พอเวลาเอามาสกัดเป็นนมอะค่ะ บางครั้งเราก็ต้องเลือก เพราะว่ามันไม่ได้สามารถจะแบบดึงทุกอย่างมาได้ แต่ที่เราเน้นที่อยู่ในนมของเราเนี่ยก็คือสารเซซามีน ซึ่งเป็นสารที่มีเฉพาะในงาเท่านั้น
เซซามีนที่มีอยู่ในงานั้นกลายเป็นพระเอกในหลายเรื่อง เพราะเจ้าเซซามินนี้มีคุณสมบัติในการรักษาโรคหลายอย่าง
งาเท่ากับยา เพราะว่าในหลายประเทศเนี่ยเขาใช้งาในการรักษาโรค มาหลายพันปีแล้ว ไม่ว่าจะจีน อินเดีย ยุโรปเอง
จากความคิดริเริ่ม การลงมือ จากนั้นก็ต้องได้รับการสนับสนุนด้วยเช่นกัน
คือถ้าเราคั้นสกัดสดๆทานเนี่ยกลุ่มผู้บริโภคก็จะได้แค่กลุ่มเล็กๆ แต่ถ้าเราสามารถตอบโจทย์ให้มันอายุการจัดเก็บนานเป็นระบบ ยู เอช ที เนี่ยสามารถที่จะส่งออกแล้วก็ขายทั้งในประเทศได้เนี่ยอันเนี้ยถึงจะตอบโจทย์เราด้วย ให้เป็น mass product เหมือนกับถั่วเหลืองหรือเหมือนนมอัลมอนด์คืออัลมอนด์เราก็ต้องไปนำเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็มาผลิตงาเนี่ยเป็นงาของไทย เราก็ควรที่จะสามารถผลิตให้ได้ในแบบเดียวกัน สเกลเดียวกัน การเก็บรักษาหรือว่า nutrition ก็ควรที่จะมีประโยชน์ อยู่ในนี้เหมือนกัน
งามีประโยชน์มากกับร่างกายของเรา แต่ข้อเสียหลักๆก็คือ พวกมันไม่ค่อยอร่อยถูกปากนัก
ก็คือแทนที่เราจะต้องแบบ ที่เขาแนะนำให้เรามาทานน้ำมันงาวันละช้อน ทานน้ำมันมะพร้าววันละช้อน ซึ่งมันเป็นไปได้ยาก ไม่ว่าจะคนแบบรุ่นเด็กๆก็ยิ่งทานยากเข้าไปใหญ่เลย คือมันฝืน วิธีกิน แต่ถ้าเป็นนมเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทานได้ เด็กก็ทานได้
และในขณะเดียวกัน นมจากธัญพืชชนิดอื่นก็มีคุณลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แต่อะไรจะตอบโจทย์ความต้องการและเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคได้ จากธัญพืชเมล็ดจิ๋วสู่การทุ่มเทและค้นคว้า จนเกิดนวัตกรรมใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทั้งทางโภชนาการและเพิ่มมูลค่าให้กับระบบเศรษฐกิจ